เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นี่ขอนแก่นครับ มาที่สวนน้ำไดโนวอเตอร์พาร์คน้องๆ ทีมประกวด เจ็ดแปด วงกำลัง sound check กันอยู่
ครับผมเต็มตัวความมันเลยวันนี้นะฮะ
แล้ว รับรองมันโดยมีดีเจอาร์ตมาร่วม featuring ร่วม
เดี๋ยวมันอะไรนะ
มาทำอะไร
เดี๋ยวขอนแก่นก็
มันมัน
ว้าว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 
ว้าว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 
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
The Breather
วีพีแบนครับ
วี ไอ พี
พี่ต้องออกเสียงถูกด้วย V น้ำลาย
กับการประกวดดนตรีโดดมันฮาพาไปคอนเสิร์ตเชียงคาน เวทีขอนแก่นวงแรกได้แก่ วี ไอ พี Band โอ้โห วง The Answer
งานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพฤศจิกา ฝากติดตาม วี พี Band ด้วยมาฟังเพลงสไตล์เกย์กันเยอะ
เชียงคาน สองคืนสามวัน โดดมันฮา ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ที่แก่งคุดคู้เชียงคานจังหวัดเลย ซื้อบัตรด่วน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ แล้วมาโดดมันฮาด้วยกันนะ นะจ๊ะ